นี่มี FC เราเต็มเลยนะครับ
เอาสมัยก่อนเขาไม่มีตลับเมตรเขาใช้อะไรวัดอะ
สมัยก่อนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยแล้วถามว่าแม็กที่สุดเลยเนี่ยของเราเนี่ยเข้าได้ที่ความสูงเท่าไหร่นะครับความสูงของเราจะอยู่ที่วันนี้นะครับมีคำตอบไปดู สวัสดีครับอยู่กับผมช่างแชมป์นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมาหาคำตอบเพราะว่าลูกค้าบางคนที่อยากจะต่อเติมหรือสร้างบ้านใหม่หรือจะทำอะไรต่างๆนานาเนี่ยอยากจะรู้ว่าเราเนี่ยจะเข้าได้ที่ความสูงที่เท่าไหร่วันนี้นะครับมีคำตอบไปดู ไปครับ
ว่าไงนะ
ลืมตลับเมตร
เอาสมัยก่อนเขาไม่มีตลับเมตรเขาใช้อะไรวัดอะ
คืบมาคืบมั้ง โตไม่เกิดไม่ทันเกิดไม่ทันสมัยก่อน ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี้เกิดทันสมัยก่อนเนี่ยเราก็จะรู้เลยว่าสมัยก่อนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาใช้อะไรเป็นตัววัดความกว้างความสูงแต่ถ้าใครรู้คอมเมนต์บอกผมนิดนึงนี่นะครับก็มี นี่มี FC เราเต็มเลยนะครับไม่เชื่อลองดูครับ เดี๋ยวกล้องแพนไปดูนะครับ FC เราทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ใช่นะครับก็เป็นพนักงานที่ทำอยู่ในที่นี่นะครับ ตอนนี้นะครับผมก็มาถึงหน้างานของผมนะครับดู แล้วเดี๋ยวเราเนี้ยเราจะมาเข้าไปเช็คความสูงกันเลยว่าเราเข้าทำงานได้จริงๆเนี่ยที่ความสูงเท่าไหร่ ตอนนี้เราตอกอยู่หน้าห้องน้ำของ บริษัท อะไรอะแม็กมอเตอร์จำกัดนะครับมาดูความสูง ที่เราทำงานได้ อยู่ที่2เมตร60เซนนะครับก็กล้องลองแพนดูนะก็เนี่ยครับ จบแล้ว
แค่เนี้ย
ก็สรุปได้ว่านะครับในความสูงของเพดานเนี่ยหรือว่าสิ่งกีดขวางด้านบนเนี่ยที่2เมตร60เซนทำไมของเราเข้าได้ของเราเนี่ยเข้าได้เพราะว่าเราจะมีโรงงานที่เขาผลิตเสาเข็มให้เราได้ก็คือเป็นเสาเข็มที่มีขนาดที่สั้นลงจาก1.50 เมตรอีกเพื่อย่นขนาดจากด้านบนลงมานะครับตัวนี้ก็คือเสาเข็มที่เราสั่งผลิตพิเศษออกมานะครับซึ่งเสาเข็มตรงนี้จะมีความยาวอยู่ที่1เมตร20เซนนะครับก็ลดจากของเดิมลงมาอีก30เซนแล้วถามว่าแม็กที่สุดเลยเนี่ยของเราเนี่ยเข้าได้ที่ความสูงเท่าไหร่นะครับความสูงของเราจะอยู่ที่2เมตร20เซนเราสามารถทำการตอกได้นะครับ ก็ฝากไว้นะครับหลายคนที่ยังสงสัยว่าเฮ้ยบ้านผมเนี่ยทำหลังคาไปแล้วมันจะเข้าได้ไหมหรือว่ามันมี เทเลสที่ยื่นออกมาหรือว่ามันติดปัญหาด้านบนลองเช็คความสูงของบ้านท่านดูก่อนนะครับว่าเครื่องจักรของเราเนี่ยเข้าได้หรือไม่หรือว่าถ้ามันไม่ชัวร์เนี่ยให้เราเข้าไปสำรวจหน้างานเลยเพราะว่าผมเข้าไปเนี่ยผมไม่มีค่าใช้จ่ายเลยก็คือผมไปฟรีอ่ะผมอยากไปแล้วก็สิ่งที่คุณจะได้จากผมก็คือผมจะไปดูว่ามันติดจริงไหมมันเข้าได้จริงไหมแล้วเสาเข็มที่ควรใช้เนี่ยมันต้องใช้ความยาวที่เท่าไหร่เครื่องตัวไหนที่เราจะใช้เข้าในการตอกนะครับนึกถึงเสาเข็มนะครับนึกถึง SD บอพาย เพราะเสาเข็ม SD บอพาย
อึดทนแข็งแรง
เสาเข็ม SD บอพายอึดทนแข็งแรง